ไปดันแรงใหญ่จะสุ่มไปเจอแมตช์ไหนวะเนี่ยถอดเสื้อมาร้อนเลยโน่ไป วันนี้ก็ดูแฟดวิ่งตูดแรบวิ่งหนีกระสุนครับไม่ใช่วิ่งยิงเขา
โอ้
เอาเปลี่ยนชุดกันก่อน BOB มันวอร์มรอแล้วปะ สุ่มมาเจอแมตช์ทะเลทรายซะแล้วครับ อะไร เอามันมาเดี่ยวคนหนึ่งมา 1-4 คนหนึ่ง มา 1-4 คนหนึ่ง มีใครตามเรามาไหม มังกรร้องเสียงยังไงโน่วันนั้นนะ
ฮะ
ไม่โน่บอกมังกรมันร้องไง
มังกรร้องว่า
มันร้องยังไงวันนั้นนะ
อีก
เรียกร้องยังไงนะ
เออมันร้องไงนะ
<laughs>
ขออีกรอบนี้เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
จับปืนได้กับปืนลั่นเลยร้องอะไร ใช่มังกรเลยร้องอย่างนั้น
มังกร
<laughs>
โอเคมังกรร้อง อะไรนะอี อะไรนะ ไม่น่าใช่
พระเจ้าสไนตรงนี้
แต่เสียงมันอยากคุ้นเลยนะ
เฮ้ยใครวะน่ะ
ไม่เมื่อกี้อะ
ใครล่ะครับ
ตีขึ้นหัว
ใครก็ยิงไปดิครับ ไม่รู้ไม่
เอาไปไหนวะ
ได้อ่านไม่ได้มองเลย
ตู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 
เออ
ตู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 
อย่างวะ
ไม่เอาละ
เอออย่างงี้ ไม่หลังพี่เอา
มีคนเนาะ
เขียบจะไม่โดนหรอกอีกกำแพง
อีก
โอ้ย ไม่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 เก็บเสียงนี้ไปเลย
มากี่คน เหรียญเก็บเหรียญ
อุ้ย ผมมีปืนแบบคู่กายใครไม่รู้อ่ะสองกระบอก
ฮะ เออ
อ้า ไปไปไปเฮ้ยเอามัน มาร์คให้หน่อย
เพื่ออะไรวะ
มาร์คให้หน่อยได้ไหม มาเออตีนขึ้น
BOB โดนยิง
มาหน่อยได้ไหม อยากได้ปืนนั้นน่ะ อยากได้ปืนนั้น
โอ้ย
มันอยู่ไหน
อีอันด้วยอ่ะ
อยู่ข้างบนบ้าน <coughs> มันอยู่หลังคา
อยากได้อีอันด้วยอ่ะ
อ้าวตาย โอ้โหโดนลม
เอ็นเคไปได้ไหมอ่ะอยากได้พาราฟาวอ่ะ
โน่เก็บไปแล้ว บาลาฟาวคาราบาว
คาราบาวเออนั่นแหละคาราบาวเอาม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 า
เก็บเหรียญก่อน
เอว
อะไร
อะไรวะ ขี้ห่วงวะ
เราจะให้เล่นอะไรอ่ะ
ก็นี่ไง พี่ก็เล่นเอเคพี่ไป ตะแบบ ตะกาได้ไหม
บ๊อบบี้
ใครมันเป่าไม้วะ
BOB มาดิ
แฟนไม่รับบอบ วันนั้นนะเข้าเกมมาแล้วมันก็คุยอะไรนะ หาผัวหาแฟนอะไรไม่รู้แฟนมันอะ
ศพใครมันอยู่กลางทางวะเนี่ย มันกลัวรถเหยียบหรือไง เหรียญอยู่ข้างหน้า ทิเหรียญ
เฮ้ยใครวะน่ะ
ใครอะอยู่ไหนอะใครอะ ใครคืออะไรอยู่ไหนใคร ไม่ศพมันเยอะจังอะแถวนี้
คนตึงๆเยอะว่ะ
วิ่งเป็นลมแดดตายกันทั้งนั้นเลย
ไม่มีตัวแบบนั้นแน่เลย
เฮ้ยไอสัตว์
อะไร ฮะมีตัว โน่ ถามแล้วเงียบ
ไม่มีผม สะดุดกอหญ้า
เห็นเลือดลดเป็นครึ่งหนึ่ง
ก็ยากมันแทงอะเนาะ
แทงขาอย่าให้มันแทงหำนะ
อ๋อ
สวยพี่สวย
โอ้ ขับเป็นหมันเลยอะแทงหามแล้วเป็นหมันเลยอะ
โอ้กระโดดติดหน้าต่าง
มันก็ยังไม่ปิดปืน ไปหานั่นดีกว่า
มีคนยิงคนเร็ว
เหลือ31 คนนะ
ว้า เอาไปหาคนกันดีกว่า
เราก็มาหาคนอยู่แล้วไม่ได้มาหาแย้หาหนูนะเนี่ย <laughs> ทะเลทราย
โอ้ยลุง
มาหาแย้กันเลยทะเลทรายเนี่ย
เมื่อกี้มันต้องมีคนแบบกะแบบจะแบบ เอาตะขอแล้วก็ขึ้นไปข้างบนแหละแต่มันพลาดไง
มีอยู่ตะขอเนี่ย
เลือดไม่ลดนะเลือดไม่ลดนะไม่ต้อง
อ๋อจ้า
โอ้
ไม่แล้วตาเมื่อกี้คือสะดุดขอยา
จะขึ้นได้อีกไหมเนี่ย เล็งก่อน
เดี๋ยวตาย
ยิงพุ่ง
แง้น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  กูเป็นขักใหญ่เลย เป็นเอามากอ่ะ
โดดห่วงโดด รอรถขึ้นมา
เออขึ้นไปดิ อ่ายะ
มีคนไหมแถวนี้
โอ้ยคาราฟาว thank you เด้อ
อะไรนะคาราบาว
ลุงอย่าดิ ลุงอย่าดิ
คาราบาว มันเป็นอะไรกับคาราบาวเนี่ยฮะ
คาราฟาวไม่ใช่คาราบาว
มาแล้ว
ไปกันใหญ่แล้วลุง เดี๋ยวพอหนูไปบอกคาราเฟลเดี๋ยวก็กลายเป็นคาราเมลอีก ไปกันใหญ่เลยเนี่ย
มีเหรียญอยู่2,100ใครจะเอาอะไรเปล่าเนี่ย
ได้ใครเอาตะขอไหม
เอา
ไปทำไม แต่ขอไปแย่กบแย่เขียดเดี๋ยวแถวนี้ทะเลทราย
มีสไนไหมอ่ะอุ้ยข้างล่าง
ชีวิตอะไร ไม่รู้
โอ้โห
โอ้ยอย่าให้ ยิงดิ แต่เราก็มาร์คทุกตัวไม่ยิงได้ทุกตัวหนึ่ง
เออโอ้โห
เอาลุง
มัวแต่มองอยู่ถังมันโดดลงมาตอนไหนสองตัวด้วยโอ้โห
ว้า ตัวนี้ใครยิงวะ
โดนสาวสองคนยิง เยี่ยงเลย
โอ้ใครยิงหนูอ่ะ
มึงโดนสไปเดอร์แมน ตาย
บ๊อบลงไปเก็บคารูแล้ว บ๊อบเก็บคารูไปแล้ว
อ้าว
ชุบลุงแป๊บหนึ่ง
ที่
ตีตังกัน
โน่ก็ไปอยู่ตรงข้างบน ไปครับ
ตรงไหนโอ้ย
บ๊อบโดดลงไปเก็บคารูเลยผู้สาวตายคารู อ้าวมีคนนี่หว่า ตรงนี้มีคน
อ้ากลัว มียากล่องเดียวเอง
โอ้ตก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  อยู่ไหนวะนะ
ว้าย แม่เจ้าโว้ยกลัวแล้วจ้า
อยู่ข้างบนเหรอ
หนีก่อน เฮ้ยยาหมด โหวงแค่นี้ คนตั้ง22คนเลยเหรอ
เออ
ล่วงไปเลยครับ
เจอ
ตาย
ข้างล่างเต็มเลยเมื่อกี้
โอ้โห
อุ้ย
อืม
ติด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 
น้อยจัง
มันชุบกันอยู่ไง
ไอ้แหตัวเดิมเนาะ
อ่า
เก็บของก่อน
ว่า
เครื่องก็โอ้โห ปลาโปหรือปลาเฟล
คาราบาว
คาราบาว
ใช่คาราบาว
วงก็มาโอ้โห โดนข้างล่าง
อ้าวไอ้เหี้ยล็อกพร้อมกันว่า
โดดไปไหนแล้วครับ
ขอบคุณนะ ต้องมีคนชุบกันอยู่แน่
โอ้ โห ล่วงวงซะงั้นกำลังยิงอยู่
โอ้ย
มันไปแล้วมันไปแล้วไปหากะทิอ่ะ กำลังไปมันกำลังไป เกือบ มัวแต่ยิงมันไม่ได้ดูเลือดตัวเองเลยลืมเติมเลือด เอา BOB เก็บ เรียบร้อย
สุดโอ้
เอ้า มาม่าละเนาะ
เอาโดดไปโน่นแล้วกะทิ
เฮ้อมันโดนหัวแล้ว
เอา
แม่งอย่างวะ
อ้าว
เกม
ตึง ตึง แต่
BOB เก็บไป9แล้วโอ้โห
เสียชีวิตเรียบร้อยเสียชีวิตโง่ๆไอ้สัตว์
เอา
<laughs> เมื่อกี้ก็มัวแต่
เอาตายวงเหรอ
เหี้ยอะไรตกมาจากที่สูง
โอ้
เมื่อกี้ก็มัวแต่ยิง
เอา แล้วจะขออะ
<coughs> เมื่อกี้นี่ก็มัวแต่ยิง <laughs> ตายหมอกอะไรเงี้ยตายวงเลย
เหี้ยอะไร
ตะขอไม่ทำงาน
ไม่ได้ดูเลือดตัวเอง อ้าวติดโล่ที่
โอ้ไร
ตายคารูอีกแล้วเอาทุบเลย กระบองฟาดเลย
ไอวอไอวอแบบ
เยี่ยมจังเลยไม่ทิ้งกระสุนลูกซอง
โอ้มันมาแล้ว BOB เอากระบองฟาดผู้สาวตายเลย
มาแล้ว
มาแล้วมันมาแล้วมันกระโดดเข้ามาทำไงนะ โอ้ <coughs> เอาระเบิดกัดมาแล้ว
กระโดดเข้ามาแล้วก็จะกระโดดใส่
ระเบิดกัดไอ้วอมาแล้ว อยู่ข้างล่างเหรอ เออ
เชื่อ
ยิงเข้ายิงไปครับ
สวย โอ้เก็บไป11
Wow.
เวอร์อะ
เอาข้างหน้าตัวหนึ่ง
โอ้โห งานหยาบแล้วกู
งานยาว
เหลือกี่ตัวเหลือ5โอ้โหมันยิงมาจากข้างบนอ้าว <laughs> กำลังสวยเลย
เหี้ยกูลง เกมกากกูแหละ
บวก25
เก็บของเฉย
ได้คิวหนึ่งได้ที่3โอ้โห